น้ำหันหน้านี้ น้ำหันหน้านี้
การโพสท่าน่ารัก รูปน่ารัก งานเดียวว่าตายพี่น้องน่ารัก
ใช่ไหม
มาก
ใช่ไหมพี่โซ่ไม่มานานไงลืมไง
ตอนนี้ชวนมา ตอนแรกก็ไม่มา
เดี๋ยวนะ
ตอนแรกไม่มาจริงชวนมา ยังไม่บอกมาสิ
งอนแล้ว
อะไร บอกว่าจะชวนมาหาน้ำบ้างนะส้มมี
ใช่
ปาพี่ส้มไปหาเจ๊
วันนี้ฝั่งโน้นเขาไม่มีงานเหรอ
มี มีแต่มีแต่ไม่ได้ไป
เดี๋ยวไปหลังจากนี้เปล่าเสร็จแล้วไป
ไปกับพี่จียอบอ่ะ เที่ยวลมไม่ใส่ แอนไปไปนู่นเลยไปไปนู่นไปเดี๋ยวแอนก็จะไปแล้วไปเดี๋ยวดาว ไปหนี
มือเป็นไรอ่ะ ทำไมไปทำอะไรมาเปิดขวดเหล้าเยอะ
ยืนติดแล้วเขามายืนไว้คืออะไร
มาแล้วพี่
ตีนมเลยนะ
อีป้า เดี๋ยว
จับอ่ะ
น้อยเนื้อต่ำใจเลยเนี่ย
ดำขนาดนี้
ยืนสิบแปดแล้วสิบแปดบวกพี่
อร่อย โอ้ยโห ปิดปากมั้งไหม เออ
พี่พูดไปไหนพี่นะ เขาบอกว่าทีนี้ไม่เจอนี่หว่า แล้วอาทิตย์หน้าพี่พูดไปวิ่งไปไปเล่นบาสด้วยกัน
ใช่แต่ไม่ได้เป็นพิธีกร
พี่คงวันที่เก้าตามมาแล้ว
แต่ตอนนี้อยากทำแล้วอยาก
เฮ้ยพี่เริ่มกันหกโมงนะเออดูยังดึกเลย
ดึกใช่ป่ะ เดี๋ยวพี่ตามไป
ดูดูมาก
เขาอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วอ่ะ
แต่คนชอบด้วยป่ะแต่หนูก็ชอบนะ
จ้า ยี่สิบโลนะเว้ย
ถ้าไม่ต้องลุกขึ้นไปเสียบสายใหม่เพื่อดูข่าว
คุณก็เหมือนกันเหรอ
หนูก็จะดู
ไม่ทนอะไรเลย
แต่อันนี้ต้องเสียบสายเพื่อดูข่าวก็เลย
แต่ถ้ารอบนี้
ไปดูใน
พี่
เฟซบุ๊กคือประเด็น
ไม่กินแบบแบบสามเดือน
ขี้เกียจ
ของน้ำอะเหรอ
ก็เลยดูใน เฟซบุ๊ก เอา
กินโค้กแทนเนาะ
ใช่แล้วกินโค้กแทนถูกต้อง
บ้า
ซี่เราไปกินโค้กแทน
ไก่น้อยจะถูกนอนแล้ว
นี่ทวิตนี่ทวิตรูปไปแล้วนะอยู่ตรงนู้นดำมากเลย
ไก่
มายืนคู่
เอ้ยรูปเอ้ยรูปรูปก็สี ออกกัน
ก็ควาย
เออมันมีคนมาแท็กกอไก่ไง แท็กผิด ระวังผิดนะ
มีอันนี้ไหมคะ
มีค่ะ
ขยับขวาตัวเองสองเก้าค่ะ เก้า ไปอีกนิดไปอีกนิด
เดินหน้าขึ้นไปหน่อยครับ เอาไป ยืนฝั่งพี่อ่ะ
ไม่ใช่นี่นี่นี่
ปิดตัวมารับอ่าครับ
คุยยัง
ออกคุยกับพี่ใช่ไหมคะ
ครับพี่ ก่อนครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำกันคุณนัทปัญญากิตินันท์ค่ะ น้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด ค่ะ
เรื่องแผนรักฉบับออร์แกนิกรับบทเป็นใครและบทเป็นยังไง
ในเรื่องแผนรักฉบับออร์แกนิกก็รับบทเป็นจุฑามาศค่ะ ก็คู่กับพี่เขื่อนเคโอติกค่ะ เป็นนักธุรกิจสาวมาแอบชอบคุณพาคินซึ่งเป็นพระเอก แต่ว่ากิ๊กกิ๊กไปไปมาๆก็มาได้มารักกับพี่เขื่อนใช่ เหมือน <laughs>
แล้วเรื่องนี้คือเป็นละครเรื่องที่เท่าไหร่ที่เล่น
เป็นละครเรื่องแรกค่ะ ก็ ตื่นเต้นมากก่อนหน้านี้มีซีรีส์แต่ว่าเป็นซีรีส์แบบสั้นๆ ก็การทำงานก็จะต่างกันอยู่อยู่พอสมควรค่ะ
นี่เริ่มถ่ายไปเยอะยัง
ประมาณครึ่งเรื่องแล้วค่ะเลยครึ่งเรื่องมาหน่อยนึง
เป็นไงมั่งที่ผ่านมา
สนุกมากเลยค่ะพี่ที่กองพี่ที่กองน่ารักแล้วก็ คือมันมันไม่ได้หนังละครมันไม่ได้ต้องใช้อารมณ์ยากมากก็เลยไม่ได้ยากขนาดนั้นกับเรา แต่ว่าก็มีส่วนที่ยากอะไรใหม่ๆ การเล่นละครการทำงานร่วมกับพี่คนอื่นเขามืออาชีพมากเลย เราก็มองเอ๊ะทำไมพี่เขาไม่ท่องบทเลยหรือยังไงแต่พอถึงเวลาเข้าไปแล้วอ่ะเขาเล่นได้ แล้วก็ได้ทุกคำทุกครั้งคือเขาก็ทำการบ้านมาสำหรับมืออาชีพมากๆ เราก็มองมองแล้วก็ได้ทุกได้มาหลาย ๆ อย่างอะค่ะพี่เขาเก่งมาก
ไหนให้เมาส์คู่เราในเรื่องไหนเป็นไงบ้างเขื่อน
<laughs> พอพี่เขื่อนพี่เขื่อนเขาจะเป็นเหมือนพี่เขื่อนเขาจะเรียน เรียนที่อินเตอร์มาตั้งแต่เด็กเขาก็จะไม่ค่อยรู้อะไรที่ไทยๆหน่อย แต่ว่าเขามักจะได้บทที่เป็น สุภาษิตคำพังเพย แล้วเขาจะไม่รู้จักเลย อย่างล่าสุดนี่คือทำคุณบูชาโทษชัดๆแค่เนี้ยค่ะเขาจะแบบทำบุญคุณชาบุญ <laughs> บุญก็จะแบบ เขาจะมีปัญหาเรื่องนี้เพราะเขาบอกว่าเกิดมาไม่เคยได้ยินเลยเขาคือเราเคยได้ยินแล้วมันก็จะง่ายกับเราแค่แบบทำคุณบูชาโทษเลยทำคุณทำโทษทำบุญทำเขาก็จะแบบ ทำทำอะไรอย่างเงี้ยตลกค่ะแล้วก็จะมีอันอื่นอันอื่นอื่นอีกอันหลังๆหลังๆก็เหมือนตัดคำสุภาษิตออกให้ยังง่ายขึ้น
บรรยากาศรวมๆในกองเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะพี่ๆทุกคนน่ารักเป็นกันเองก็คือตอนแรกมาครั้งแรกก็ยังเกรงๆอยู่คิดว่าพี่บางคนเขาจะดูบอกว่าดูดุๆจังเลยดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาร่วมกันงานกันได้ประมาณวันสองวันเขาก็เริ่มสนิทกันแล้วก็คุยคุยคุยเล่นกันพี่โก้มาไม่ได้บ่อยมากก็คุยเล่นชวนเล่นอาหารอร่อยค่ะพี่ๆน่ารัก
ผู้จัดเรื่องนี้ฮาทุกคนเลยไหมครับ
<laughs> ผู้จัดฮามากๆก็ ถือว่าเป็นกองที่อารมณ์ขันสุดๆพอสมควรแล้วไม่ใช่นอกจากพี่เขาแล้วยังมีพี่ๆคนอื่นอีกพี่ลิฟหรือว่าพี่ที่เล่นเป็น เอ่อมาเอ็กซ์ต้าก็จะเป็นแบบพี่ๆกันเองที่รู้จักกันกับพี่ๆเขาแล้วก็จะขำขำทุกคนก็ขำพี่เขื่อนก็เฮฮาก็สนุกกันทั้งกองหนูก็เป็นตัวขำอยู่แล้วด้วย
ได้ข่าวว่าต้องใส่ส้นสูงเดินในไร่ในฟาร์มเลยเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ใช่ประเด็นคือเราเป็นนักธุรกิจคุณจุฑามาเป็นนักธุรกิจก็เลยต้องมีมาดลุกกับการเป็นนักธุรกิจตลอดเวลาอีกอย่างหนึ่งคือพูดเบาๆว่าหนูอะแอบตัวอ้วนเล็กๆ <laughs> แอบแอบไม่บางพอขึ้นส้นแล้วจะดูหุ่นดีพี่เขาบอกเออต้องต้องใส่ส้นสูงนะแล้วเวลาเราเราเป็นคนไม่แข็งกับการเดินส้นสูงอยู่แล้วด้วยค่ะพี่แล้วไปเดินกับมันแต่แต่ทุกคนก็จะแบบไอ้ไอ้ไอ้มันจะหล่นไหมมันจะหล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เกือบหล่นหลายรอบเพราะว่ามันสูงมากแบบสูงประมาณนี้ได้
แล้วดูเรื่องนี้เราจะได้อะไรอะจ๊ะแบบมีอะไรให้
ค่ะโอเคค่ะข้อคิดเรื่องประมาณนี้ค่ะก็คือเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับผักออร์แกนิกผักที่ปลอดสารพิษ เราก็จะเน้นเรื่องว่าคนที่เป็นผู้ผลิตเนี่ยเป็นเกษตรกรเนี่ยควรจะมีจรรยาบรรณให้กับผู้บริโภคเพราะว่าคือไม่ใช่แค่ เขาเขาก็ทานเราก็ต้องทานของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราปลูกผักเนี่ยอย่าใส่สารพิษลงไปเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็จะมีตัวร้ายแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยแกล้งอะไรหนูอีกแกหนูสัมภาษณ์ก็มาแกล้งหนูดูสิ ชอบแกล้งหนูค่ะพี่ที่กอง พอหนูจะสัมภาษณ์ก็มาแกล้งหนูอย่างเงี้ย แล้วหนูต้องสัมภาษณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ไม่ตก
แต่ไม่สนหนูอีก หนูจะฟ้องพี่พงษ์ พี่พงษ์ครับเขาแกล้งหนูครับ
แต่ยังไม่หลัง
นี่ไม่ได้แกล้งหนูใช่ไหม นะคะเขาชอบแกล้งหนู แล้วในกองมีคำคมด้วยอ่ะทุกคนพูดว่า ทุกคนเดินมาแล้วบอกว่าอย่าให้อาหารน้ำ หนูควรจะดีใจใช่ไหม ต่อค่ะ
โอเค
หนูต้องพูดใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ
พูดชื่อละครด้วยนะ
เออ
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับละครเรื่องแผนรักฉบับออร์แกนิกนะคะเรื่องที่จะได้หลักๆนี่คือ ชื่อก็บอกแล้วเป็นออร์แกนิกเราก็จะเน้นสำหรับผู้บริโภคเกษตรกร ให้บริโภคผักออร์แกนิกผักที่ปลอดสารพิษเกษตรกรก็อยากให้เน้นจรรยาบรรณเรื่องนี้เรื่องเขาไม่ใส่สารพิษลงไปในผักเพราะว่าเราก็ทานเองเขาก็ทานเองมันจะมีผลในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นร่างกายเราเองและที่สำคัญก็คือดินเขาเองด้วยมันก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างในเรื่องนี้ก็จะบอกหลายๆอย่างเลยทั้งมีปัญหาทั้งเรื่องดินทั้งผักเองทั้งตัวคนทานเองว่ามันจะรู้ว่าพอทานเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อยากให้เขาเสียใจตรงนี้เพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ถือว่าเป็นครัวของโลกเลยด้วย
แล้วฝากละครหน่อยจะ on air เมื่อไหร่
สิบสี่พฤษภาคมค่ะแต่หนูอยากรู้ว่ากี่โมง
โอเคฝาก
หนูไม่รู้ว่า
นี่อ่าพุธพฤหัสทุ่มหนึ่ง
ค่ะหนึ่งทุ่ม
ทางช่อง True for You
ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องละครเรื่องแผนรักฉบับออร์แกนิกนะคะก็เริ่ม on air วันแรกวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะฉายทุกวันพุธพฤหัสหนึ่งทุ่มตรงทางช่อง True for You อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
True for นะเอาเป็น True for You นะ
True for You โอเคค่ะเอาเอาใหม่อีกรอบหนึ่งแต่แรกไหมคะ
แท็กเข้าไปแล้วเอาอย่าลืมติดตามทางเอาเข้าช่วงวันเวลา
ให้หนูมองกล้อง ไม่มอง
ครับ
มองมองโอเคค่ะ ฉายทุกวันพุธพฤหัสนะคะเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะแล้วก็ดูได้ทางที่ช่อง True for You ค่ะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
True True for You
อ๋อหนูต้องทำท่า for you โอเคค่ะ
มองกล้องไปเลยค่ะ
มองกล้องนะ
ครับ
เอาคำว่า True for you อย่างเดียว
ทางช่อง
เอาเอาเอา
ทางช่อง
แท็กนั้นแท็กถอยหลังมาทางช่อง True for You
True for you True มีท่าไหมคะ
โฟโฟหันหน้าออก
ทางช่อง True for You
โอเคค่ะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะโอเคค่ะ
ครับ สี่สามสอง
ทางช่อง True for You อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ จุ๊บ
สโลแกนสั้น True for you ให้คุณมากกว่าความบันเทิง
ต้องแบบนี้มันต้องดิจิตอลเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เอาเอาสั้นก่อนเดี๋ยวยาว
ค่ะ True for You ให้คุณมากกว่าความบันเทิง ค่ะ for you เหมือนเดิมค่ะ
True for you
พูดกับกล้องไปเลย
ค่ะ
ให้คุณมากกว่าความ
สี่สาม
True for you ให้คุณมากกว่าความบันเทิง ทำไมต้องขำด้วยอ่ะ
หมูเอาสโลเอ้ยหมูอวยพรวันแม่นิดนึง
ค่ะ
ไม่ได้ขำ
สวัสดีแนะนำตัวค่ะ แล้วก็วันแม่ปีนี้เต๊ะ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 
ไม่
น้ำก็อยากจะ
อ่า